สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ตอนนี้ครูหนุ่มก็มาถึงที่ทำงานแล้วนะครับ ก็อยากจะมีประเด็นที่มาเป็นข้อคิดสำหรับชีวิตในพี่ๆน้องๆนะครับ ทุกคนนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ชีวิตเรานะครับ แตกต่างกันในเพศ วัย สีผิว ความชอบ ความสนใจ สิ่งที่เป็นแรงจูงใจใฝ่ฝันใฝ่สำลิด แต่เรามีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันและคล้ายกันนะครับ ทุกคนก็คือหัวใจ แล้วก็ความรักที่มีต่อกัน มนุษยธรรมที่ทำให้เรารู้จักดีชั่ว พระเจ้าทรงสร้างเรานะครับ ตามพระฉายตามแบบอย่างของพระเจ้า เราไม่ได้วิวัฒนาการมาจากสัตว์ สัตว์เซเดียว สัตว์ชั้นสูง สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์บก เป็นลิงแล้วก็คน ตามที่วิทยาศาสตร์บางสายได้กล่าวไว้ แต่เราถูกสร้างมาจากพระหัตถ์พระเจ้าโดยปั้นขึ้นมาจากดิน แล้วก็ใส่ลมปราณระบายลมปราณเข้าทางจมูก พระเจ้าให้เรามีชีวิตนะครับ และเราก็มีความรัก มีความบริสุทธิ์ มีการนมัสการ มีสติปัญญา และพระเจ้าทรงให้เราครอบครองสิ่งต่างๆ แต่มนุษย์ได้ใช้อิสระในการเลือกที่ผิดก็คือเลือกไม่เชื่อฟังพระเจ้า บาปได้เข้ามาในมนุษย์มันทำให้เกิด ความทุกข์ ความอดอยาก ความหิว สงคราม ยาเสพติด การล่วงประเวณี การพนัน สื่อลามกอนาจาร รูปเคารพ แล้วก็การตายและตกบึงไฟนรก แต่พระเจ้าทรงรักเรา พระเจ้าทรงปรารถนาจะให้เรารอดไปสวรรค์และเป็นบุตรของพระองค์ พระเจ้าจึงลงมาเกิดเป็นพระเยซูคริสต์ที่เกิดอย่างบริสุทธิ์ไม่ผ่านพงพันธุ์ของ ไม่ผ่านเชื้อของผู้ชาย แต่มาจากพงพันธุ์ของผู้หญิง แต่พระเจ้าทรงให้เรา พระเจ้าทรงตายไม้กางเขนอย่างทุกข์ทรมานเพื่อรับบาปผิดของเรา ถ้าเรามีความเชื่อระวังใจนะครับ เราอธิษฐานต่อพระเจ้า ขอการยกโทษจากพระองค์สารภาพบาปต่อพระองค์กลับใจใหม่ เราจะได้เป็นบุตรพระเจ้าเป็นประชากรสวรรค์ และรื้อฟื้น พระฉายในความรักความบริสุทธิ์การนมัสการสติปัญญา ความรู้เรื่องพระเจ้า ถ้าพี่น้องที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วสนใจอยากรู้จักพระเจ้า ผมแนะนำให้เปิดใจของท่านออกนะครับ พระเจ้าเคาะประตูอยู่ที่หัวใจของท่าน ถ้าท่านต้อนรับพระองค์อธิษฐานตามผมหนึ่งนาที ถ้าท่านจะเป็นบุตรพระเจ้าเป็นประชากรสวรรค์ทันทีนะครับ หลับตาอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ลูกเป็นคนบาปโปรดเมตตาข้าพเจ้าด้วยโปรดยกโทษความผิดบาปการล่วงละเมิดทั้งสิ้นที่ลูกได้ทำมา ขอเปิดใจออกอัญเชิญพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตอวยพร ปกป้องชำระชีวิตของข้าพเจ้านะครับ เจ้าขอเป็นบุตรพระองค์ขอติดตามพระองค์ตลอดไปในนามพระเจ้าเอเมน เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านอธิษฐานอย่างจริงใจท่านจะเป็นบุตรของพระเจ้า ท่านให้ท่านทำห้าสิ่งนี้แล้วท่านจะรักษาความรอดและ สถานะลูกพระเจ้าตลอดนิรันดร์หนึ่งไปโบสถ์ไปแคร์นะครับ เพื่อจะได้รักษาความสัมพันธ์กับพระเจ้าสองอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์ทุกวันนะครับสามร้องเพลงสรรเสริญนมัสการ แล้วก็ประกาศเรื่องราวของพระเจ้านะครับสี่กับเพื่อนๆ แล้วก็ห้าเชื่อวางใจและติดตามพระเจ้าตลอดชีวิต พระเจ้าอวยพรครับ